สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธีร์วรา ขวัญสกุล รหัสนักศึกษา 674301005 ค่ะ เพลงที่ดิฉันจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ มีบทเพลงว่าคนละภพ เป็นบทเพลงประกอบละครเวทีทวิภพ The Musical ซึ่งมีการนำมาเรียบเรียงใหม่หลายเวอร์ชั่น โดยเวอร์ชั่นที่บรรเลงด้วยขิมโดยมัดกับขิมนั้น มีลักษณะเฉพาะในด้านเสียงและบรรยากาศที่ต่างจากต้นฉบับค่ะ ผู้ประพันธ์เพลง ทำนองและเรียบเรียงสุทธสิทธิ์ พทธศักดิ์ เนื้อร้องประภาสชลศรานนท์ เวอร์ชันนี้นะคะใช้ในการแสดงทวิภพ The Musical ในเวอร์ชั่นบรรเลงขิมโดยมัดกับขิมนะคะ มีการเรียบเรียงดนตรีขึ้นใหม่โดยศิลปินเอง เพื่อให้เหมาะกับการบรรเลงขิมเดี่ยวค่ะ ความงามในบทเพลงนี้นะคะ ในด้านของเสียง เสียงของขิมมีความใสละมุนและกังวาน ทำให้บรรยากาศของเพลงดูมีมนต์ขลัง ชวนให้นึกถึงความฝันหรือความทรงจำที่เลือนลาง เสียงขิมยังสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของดนตรีไทย ที่สามารถบรรยายความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งค่ะ 2. ทำนอง ทำนองของบทเพลงคนละภพถูกเรียบเรียงใหม่ให้เหมาะกับการบรรเลงด้วยขิม โดยคงโครงสร้างเดิมไว้ แต่เพิ่มสีสันผ่านการประกอบเนื้อเพลงแบบไทยๆ เช่นการเอื้อนเสียง การแต่งสำเนียง 3. จังหวะ จังหวะของเพลงไม่เร่งรีบ มีความเนิบช้าในช่วงต้น ช่วยสร้างบรรยากาศแบบย้อนยุคให้ความรู้สึกสงบและซาบซึ้ง ก่อนจะค่อยๆพัฒนาเข้าสู่จังหวะที่หนักแน่นขึ้น ชนิดของเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงนะคะ ในเวอร์ชันของมัดกับขิมใช้เพียงเครื่องดนตรีหลักคือ ขิม เป็นเครื่องดนตรีตีสายมีลักษณะเสียงใสกังวาน ให้บรรยากาศละเมียดละไมและอ่อนโยน ความประทับใจหรือความรู้สึกต่อบทเพลงนี้นะคะ คือบทเพลงนี้เปรียบเสมือนบทกวีเสียงที่พูดถึงเรื่องราวข้ามภพของหัวใจ การใช้ขิมมาแทนเสียงร้องทำให้ความหมายของเพลงเปิดกว้างขึ้น ผู้ฟังสามารถตีความได้หลากหลาย แต่ยังรู้สึกถึงความรักความผูกพัน และความซ่อนอยู่ในทุกโน้ตที่ถูกตีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้การนำเสนอบทเพลงคนละภพจบการสำหรับวันนี้นะคะ การนำเสนอบทเพลงคนละภพขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ